การตรวจหาเชื้อหัดนะคะ เป็นครั้งที่สามนะคะ หลังจากที่เจอเชื้อหัดอีกตัวหนึ่งที่น้องเปลือกหอยนะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ผู้กองก็ทั้งนัดคุณหมอด้วย แล้วก็ต้องไปส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายด้วยนะคะ ก็ต้องรีบทำเวลาเพื่อจะออกจากบ่อทรายนะคะ แล้วก็นัดคุณหมอไว้ตอนสามทุ่มนะคะ คุณหมอก็มาพร้อมทีมงานของคุณหมอนะคะ หลังจากที่ออกจากบ่อทรายมาแล้วเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากน้องเปลือกหอยตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เราตรวจเจอเชื้อหัดในบ้านเราเนี่ยเจ็ดตัว คือน้องรวมน้องตั้งแต่น้องก้านมะยมน้องคิดฮอดนะคะ แล้วก็น้องอีหลา น้องอีหยังวะ แม่ขนม แล้วก็มาเจอตัวที่แปดเนี่ยก็คือน้องเปลือกหอยนะคะ ตัวที่ตรวจเจอชุดแรกๆนะคะ แล้วก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเกือบครึ่งเดือนแล้วก็คือน้องก้านมะยมนะคะ แล้วก็แม่ขนมเนี่ยตอนนี้น้องสองตัวเนี่ยเตรียมตัวจะกลับบ้านหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าผู้กองเนี่ยยังเตรียมกรงไม่พร้อมนะคะ ก็เลย ผลัดไปอีกสองวัน ซึ่งคุณหมอก็ยินดีที่จะเอาไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องสองตัวเนี้ยตอนนี้รอดปลอดภัย แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านได้แน่นอนนะคะ ส่วนการตรวจน้องๆเนี่ยเป็นครั้งที่สามเนี่ยเพราะว่า อยู่ๆเนี่ยก็การตรวจครั้งที่สองเนี่ยมีน้องเปลือกหอยเนี่ยผุดขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วน้องเปลือกหอยเนี่ยก็ปะปนอยู่กับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องตรวจเชื้อหัดเนี่ยนะคะ ทั้งบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องหลายตัวเนี่ยตรวจแล้วก็รอดปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้จะเห็นน้องส้มตำน้องแม่สายรุ้งน้องสกายนะคะ น้องที่ตัวแสบๆทั้งหลายเนี่ยก็รอดปลอดภัยทั้งหวัดและหัดหลายๆตัวนะคะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของบ้านเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพดีแล้วนะคะ ก็มี เล็กๆน้อยๆที่เราแยกกรงไว้แล้วก็ต้องติดตามดูอาการ นี่ก็คือ ตามที่คุณหมอบอกผู้กองไว้ก็คือให้แบ่งบ้านเป็นเป็นโซน ก็คือเป็นห้องๆนี่คือผลตรวจของน้องๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า มีใครจะติดเพิ่มอีกไหมนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีใครติดเพิ่มเลยเนี่ยก็ถือว่าใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เราต้องต่อสู้กับมันนะคะ เพราะว่า ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ แล้วก็พาน้องๆไปให้รอด นี่คือน้องในส่วนที่อยู่ในโซนในกรงนะคะ วันนี้เราเริ่มตรวจกันตั้งแต่สามทุ่มแล้วก็เสร็จประมาณเที่ยงคืนนะคะ นี่คือ น้องจินดากับน้องปูม้าเนี่ยที่เป็นหวัดแล้วถูกแยกตัวออกมาตั้งแต่แรกๆ แล้วเมื่อกี้คือน้องนี่คือน้องมะขามหวาน น้องมะขามหวานเนี่ยเป็นผลพวงจากการใช้ยาหยอดตากับขวดเดียวกับน้องเปลือกเปลือกหอย น้องหมูสามชั้นด้วยนะคะ สามตัวเนี่ยใช้ยาหยอดตาขวดเดียวกัน พอน้องเปลือกหอยติดปุ๊บเนี่ยก็จำเป็นจะต้องแยกน้องหมูสามชั้นกับน้องมะขามหวานออกมา แต่ยังตรวจวันนี้น้องมะขามหวานกับน้องหมูสามชั้นไม่ติดนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะคะ แล้วที่ข่าวดีอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์ที่ตรวจเชื้อหัดเนี่ยติดรอบแรกเนี่ยนะคะ วันนี้ตรวจเนี่ยไม่พบเชื้อหัดแล้วนะคะสำหรับน้องสองตัวนี้อย่างแต่ยังมีอาการเป็นหวัดนะคะ คุณหมอก็วางแผนการรักษาด้วยการให้ น้องผู้ช่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ มาคอยป้อนยาแล้วก็ให้น้ำเกลือที่บ้านผู้กองเลยนะคะสำหรับน้องเล็กสองตัวนี้ แล้วตัวที่โชคร้ายวันนี้ที่ตรวจแล้วเจอคือน้องซิกเซนนะคะ ซึ่งเป็นพี่น้องคลอกพี่ของน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์ซึ่งคุณหมอเนี่ยพอตรวจเจอน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์เนี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็ให้ผู้กองเนี่ยแยกตัวแม่เต็มถังน้องซิกเซนน้องพิงค์แพนเตอร์ไว้ตอนนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมาก เราเจอในตัวที่เรากักโรคไว้พอดีนะคะ แล้วน้องสามตัวเนี่ยก็ไม่ได้มาปะปนกับกลุ่มอื่นๆในบ้านนะคะ แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งน้องทุกตัวที่ผู้กองแบ่งโซนไว้ในห้องต่างๆสี่ห้องเนี่ย ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อหัดแล้วไม่มีใครเป็นเลยนะคะ คุณหมอก็ขอให้ผู้กองเนี่ยแยกโซนน้องๆไว้แบบนี้อีกห้าวัน แล้วเดี๋ยวน้องๆก็จะมากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วนะคะ
แล้วน้องตัวเนี้ยคือน้องซิกเซนพอตรวจแล้วก็รู้ว่าน้องซิกเซนเป็นปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบแยกน้องซิกเซนออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในกรงที่ติดกับน้องคีรีบูนกับเรนโบว์ได้นะคะ เพราะว่าน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์เนี่ยมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ คุณหมอว่าอย่างนั้น เพราะว่าเป็นจนหายแล้ว เพราะฉะนั้นเอาน้องซิกเซนเนี่ยมาไว้ข้างๆกรงเขาได้เลยนะคะ แล้วน้องซิกเซนเนี่ยตรวจเป็นเนี่ยแต่อาการดีมากหน้าตาไม่มีน้ำมูกไม่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าสภาพร่างกายเขาดีมาก แต่ว่าตรวจตรวจพบเชื้อหัดเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องแยกตัวน้องออกมาคอยดูแลคอยดูอาการก่อนนะคะ แล้วก็ก็อาจจะดูดูอาการไปเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งตรวจไม่เจอแล้วก็เป็นไปได้นะคะ อย่างน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์เนี่ยเป็นแมวที่เด็กที่สุดในบ้านซึ่งผู้กองก็เป็นห่วงมาก แต่ณเวลาเนี้ยไม่ตรวจตรวจไม่เจอเชื้อหัดเขาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดีมากสำหรับผู้กอง แต่ว่า ในส่วนของน้องซิกเซนแม่เต็มถังน้องฟุตตี้แล้วก็น้องพิงค์แพนเตอร์นะคะ ซึ่งเขาเป็นคลอกเดียวกันเนี่ยเขาจะติดกันในลักษณะเป็นคลอกเดียวกันเหมือนแม่ขนมน้องอีหลาน้องอีหยางว่าน้องคิดฮอดเนี่ยติดด้วยกันหมดเลยทั้งคลอกนะคะ เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกัน คือน้องซิกเซนเนี่ยถูก พาออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนแล้วนะคะ ก็ต้องรีบเตรียมกรงเตรียมมุ้งให้เขาอยู่นะคะ นี่คือน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์ซึ่งตรวจไม่เจอเชื้อหัดแล้วนะคะ แต่มีอาการเรื่องของหวัดอยู่นะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็ใช้เครื่องพ่นยาให้เขาอยู่ตลอดเรื่อยมาอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะให้ผู้ช่วยที่โรงพยาบาลน่ะมาคอยดูอาการแล้วก็คอยป้อนยาคอยดูแลเรื่องอาหารนะคะ เพราะว่าคุณหมอห่วงว่าตัวผู้กองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาคือทำทุกอย่างทุกโซนเนี่ยแล้ว ตัวผู้กองเองอาจจะเป็นพาหะที่จะพาเชื้อโรคไปสู่น้องๆตัวอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยให้ผู้ช่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยมาคอยดูแลน้องตัวที่
รอดรอดจากหัดแล้วนะคะก็คือน้องคีรีบุญกับน้องเรนโบว์แล้วก็มามาคอยดูแลแม่เต็มถังน้องอ่า น้องซิกเซนด้วยน้องพิงค์แพนเตอร์แล้วก็น้องฟุตตี้ซึ่งจะต้องออกจากบ้านมาเช่นเดียวกันมาอยู่ในกรงนอกบ้านเช่นเดียวกันส่วนน้องหมูสามชั้นกับน้องมะขามหวานเนี่ยสบายใจได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะใช้ยาหยอดตาร่วมกับน้องเปลือกหอยเนี่ยไม่กี่ครั้งเนี่ยแต่ว่าตรวจไม่เจอไม่เจอเชื้อหัดนะคะก็เพียงแค่แยกตัวไว้อีกสักไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวก็น่าจะกลับไปรวมฝูงกับเพื่อนๆได้แล้วก็ดูอาการของน้องมะขามหวานน้องหมูสามชั้นเนี่ยไม่ได้แย่นะคะก็แล้วก็ดูอาการดีทีเดียวแล้ววันนี้เราก็ต้องเดินทางไปหาซื้อกรงที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะเพื่อจะใช้แยกแม่เต็มถังนะคะนี่ผู้กองกำลังอุ้มมาคือแม่เต็มถังน้องฟุตตี้นะคะแล้วก็น้องพิงค์แพนเตอร์นะคะซึ่งสามตัวเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่อยู่กับน้องซิกเซนที่ตรวจพบวันนี้นะคะซึ่งกลุ่มเนี้ยไม่ไม่อ่าคุณหมอคาดคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีใครติดแน่เพราะน้องคีรีบูนกับน้องเรนโบว์เนี่ยติดไปก่อนใครล่วงหน้าไปหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วนะคะก็เลยอ่าเพราะฉะนั้นน้องซิกเซนติดเนี่ยน้องซิกเซนก็ถูกน้องซิกเซนกับแม่เต็มถังแล้วก็น้องพิงค์แพนเตอร์น้องฟุตตี้เนี่ยถูกแยกตัวมาตั้งนานแล้วนะคะอยู่ในห้องห้องหนึ่งไม่ได้ปะปนกับแมวกลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นแมวในกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นน้องทองหยอดน้องสกายแม่สายรุ้งน้องเดอะมูนอะไรพวกนี้นะคะกลุ่มเนี้ยกลุ่มใหญ่มากในบ้านเนี่ยอ่าไม่ตรวจตรวจไม่เจอใครแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีด้วยเพราะคุณย่าปิ๊นปิ๊นตัวเนี้ย ไม่เป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นหัดตรวจกี่ครั้งก็ไม่เจอนะคะน้องหลายตัวนี่คือน้องกลุ่มที่ดีๆแล้วก็ปลอดภัยนะคะว่าการคัดกรองบ้านตอนนี้นะคะโดยคุณหมอวันนี้มาที่บ้านผู้กองเนี่ยคุณหมอนายสัตวแพทย์มาสองท่านเลยนะคะแล้วก็พร้อมกับผู้ช่วยเนี่ยคุณหมอก็ค่อนข้างจะวางแผนการรักษาแล้วก็อธิบายให้ผู้กองฟังได้อย่างเข้าใจนะคะว่าตัวไหนเนี่ยแล้วก็มีการนับวันว่าระยะการเพาะเชื้อนะคะของเชื้อหัดเนี่ยระยะเวลากี่วันนะคะซึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยผู้กองไม่สามารถอธิบายมัดได้นะคะได้ยินคุณหมอปรึกษากันแล้วก็ต้องนับวันแต่ละตัวแล้วก็จะมีบางตัวที่เหลืออยู่แค่รอรอเวลานะคะที่จะกลับมารวมฝูงกับเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็เหลือแค่เป็นห่วงน้องๆที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่นอกเหนือจากน้องอ่า น้องก้านมะยมกับแม่ขนมนะคะซึ่งสองตัวเนี้ยพร้อมกลับบ้านได้ชัวร์ๆแน่นอนนะคะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ยังต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะนี่ก็คือเครื่องพ่นยาที่ผู้กองพูดถึงนะคะก็จะเป็นเรียกว่ายาไฮไลท์นะคะซึ่งสามารถพ่นผู้กองเนี่ยซื้อมาแปดเครื่องแล้วตอนนี้ตั้งไว้ในบ้านแล้วก็จะพ่นเป็นช่วงเวลานะคะยิ่งช่วงเวลากลางวันเนี่ยพ่นแล้วได้ผลดีมากน้องตัวที่เป็นหวัดเนี่ยสูดยาตัวนี้เข้าไปฆ่าทั้งหวัดและหัดนะคะน้องโตโร่เนี่ยพอสูดดมยาตัวนี้เข้าไปเนี่ยภายใน สองถึงสาม วันเนี่ยหวัดหายเกลี้ยงไปเลยนะคะโดยผู้กองโดยคุณหมอเนี่ยห้ามให้ผู้กองป้อนยาเพราะว่ามือผู้กองนี่แหละจะเป็นพาหะที่จะนำเชื้อโรคไปสู่น้องตัวนั้นตัวนี้นะคะ ตอนแรกผู้กองก็ค่อนข้างค้านคุณหมออยู่ในใจเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมไม่ให้ป้อนยาอย่างกลุ่มของน้องโตโร่เนี่ยกำลังจะหายแล้วนะคะ ก็เหตุผลของคุณหมอมีเหตุผล ตัวนี้คือเมื่อกี้คือน้องฟ้าหลังฝนนะคะ ซึ่ง หลังจากที่เป็นหวัดเนี่ยน้องเขาก็ดูโทรมๆไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่ายังกินอาหารได้ดี แล้วก็ยังอ้อนนอนด้วยกันอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าพรุ่งนี้ผู้กองก็จะพาไปให้คุณหมอเช็คเลือดอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับน้องฟ้าหลังฝนน้องอีกโซนหนึ่งที่ผู้กองเนี่ยแยกตัวไว้ในครัว
เป็น
นี่คือแม่เพชรกับน้องคุณพระช่วยเนี่ยเขาเป็นแม่ลูกกันนะคะ และสองตัวเนี้ยผู้กองอ่าเขาจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นมากนักนะคะ เป็นแมวขี้กลัวอยู่ ส่วนน้องนี่คือน้องสกาย กลุ่มเนี้ยชอบอยู่ในครัว ผู้กองก็จัดมาอยู่ไว้ในโซนในครัว แล้วโซนต่างๆที่จัดไว้นะวันนี้คุณหมอบอกว่าขอให้อยู่ต่ออีกห้าวัน แล้วตรวจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่เจอใครเป็นเลยเนี่ยคือนี้อันนี้คือจบเลย ทุกคนสามารถทุกตัวสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ ยกเว้นน้องตัวที่ป่วยแล้วไปอยู่ในกรงนอกบ้านเนี่ยก็ต้องทำการรักษากันไปตามขั้นตอนตามแผนที่คุณหมออ่าบอกไว้นะคะ นี่ก็คือความเจ็บป่วยของน้องๆช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนแบบนี้นะคะ เพราะว่า ผู้กองก็อยากเล่าให้ฟังแล้วก็ได้เป็นประสบการณ์กับพี่ๆน้องๆที่เลี้ยงน้องแมวอยู่ด้วยนะคะ แล้วแล้วนี่มันก็คือเรื่องจริงนะคะที่ผู้กองเจอแล้วก็พยายามต่อสู้แล้วก็พยายามอดทนแล้วก็ ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ผู้กองจะมีความคิดว่าถ้าหากเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตหรือปัญหาเรื่องน้องแมวหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากเราเนี่ยนะคะได้เจอกับสถานการณ์ที่มันลำบากยากเย็นเนี่ยมันเหมือนเป็นโจทย์ โจทย์คณิตศาสตร์โจทย์หนึ่งเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้แล้วผ่านมันไปได้เนี่ยนะคะ ชีวิตเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากให้น้องๆเยาวชนนะคะก็ต้องอดทนแล้วก็ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องราวมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป
ห้องนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่ผู้กองแยกน้องๆไว้เนี่ยนะคะน้องๆตอนนี้ไม่มีใครได้ไปวิ่งเล่นหน้ากรงยักษ์เลยนะคะรอเวลาอีกแป๊บเดียวแล้วส่วนห้องนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเป็นที่กักตัวของน้องก้านมะยมกับแม่ขนมต่อไปนะคะแล้วก็น้องๆทั้งสามตัวเนี่ยนะคะที่เหลือเนี่ยก็ถูกเอาไปกักตัวอยู่นอกบ้านแล้วนะคะเพราะว่าอ่าอยู่กับน้องซิกเซนซึ่งตรวจเจอวันนี้ส่วนน้องตัวนี้น้องพลอยไพลินเนี่ยเป็นตัวที่อยู่กับน้องคิดฮอดที่จากไปแล้วด้วยโรคหัดเนี่ยนะคะตัวแรกๆเลยที่เป็นหวัดแล้วผู้กองก็พาเขาออกมาจากบ้านแล้วก็อยู่กับน้องคิดฮอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโดนกักตัวมาเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยเมื่อวานคุณหมอมาเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าให้ผู้กองเนี่ยเช็ดเนื้อเช็ดตัวเขาด้วยน้ำยาที่ฆ่าเชื้อโรคตัวเนี้ยอีกสามวันนะคะแล้วพากลับเข้าฝูงขึ้นบ้านได้แล้วนะคะนี่ก็คือการวิธีการวางแผนการดูแลของคุณหมอนะคะ
น้อง
พลอยไพลินเนี่ยถูกแยกตัวออกจากบ้านมาพักใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีที่
น้องพลอยไพลินเนี่ยตรวจไม่เจอเชื้อหัดเชื้อหวัดอะไรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นแต่ละตัวนะคะ นี่ก็คือน้องโลมาก็เตรียมน้ำยาต่างๆเนี่ยของน้องๆที่จะพ่นเพื่อฆ่าเชื้อหวัดเชื้อหัดตัวนี้นะคะ น้ำยาที่ผู้กองพูดถึงก็คือน้ำยาไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยแนะนำแล้วก็ใช้ได้ผลดีจริงๆนะคะ ลองหาซื้อมาใช้กับน้องๆคือผสมแล้วก็ใส่เครื่องตัวนี้คือเครื่องพ่นน้ำหอมนะคะ ถ้าท่านใดมีน้องแมวไม่กี่ตัวเนี่ยอาจจะซื้อแค่เครื่องเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วพ่นควันเล็กๆที่พุ่งออกมาเนี่ย แล้วควันที่ตกออกลงมาในตกลงมาในอากาศหรือว่าบนพื้นเนี่ยนะคะ จะช่วยฆ่าเชื้อโรค โรคหัดโรคหวัดของน้องแมวได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช้ถูพื้นก็ได้ใช้พ่นในอากาศนะคะ น้องๆสามารถสูดดมเข้าไปได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่า ผู้กองก็เห็นเห็นผลทันทีเลยน้องโตโร่เนี่ยหายหายหวัดนะคะ อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์ประสบการณ์ที่ผู้กองเนี่ยเจอตรงๆ แล้วก็ได้เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ต้อง ผ่านมันไปให้ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจของพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ พี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสำหรับแมวป่วยอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวยินดีรับนะคะ หรือว่าจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็ยินดีนะคะ หรือจะส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายในรอบต่อไปที่ผู้กองจะต้องเข้าไปในบ่อทรายนะคะ ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ มีที่อยู่นะคะพี่น้องนะคะช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ